สำหรับพิธีกรรมภายในงานท่านประธานสงฆ์นำคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายออเรกอน ประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกาย ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดชวานบุญรัตนประทีปบูชาพระรัตนตรัย และพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด โดยคณะประธาน ได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า และพิธีกล่าวคำถวายทิพยบุปผามาลา จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมกันน้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมพานดอกไม้ของหอมแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับพิธีกรรมงานบุญที่ทางวัดพระธรรมกายออเรกอนประเทศสหรัฐอเมริกา ยังคงจัดกิจกรรมงานบุญอย่างต่อเนื่องแม้จะอยู่ในช่วงสถานการณ์ของโรคระบาดก็ตามค่ะ แต่ว่าสาธุชนทุกท่านก็ยังให้ความสำคัญในการสั่งสมบุญอย่างสม่ำเสมอ ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ เราได้เห็นภาพแบบนี้ก็ปลื้มปิติใจนะคะ ในต่างแดน แม้จะอยู่ห่างไกลแต่ก็ใจไม่ห่างกันเลยนะคะ สั่งสมบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลังค่ะ แล้วก็รักษามาตรการในการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ เราก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านเลยนะคะ ที่ได้สั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้นะคะ เป็นภาพที่ปลื้มปิติใจอีกครั้งของการสั่งสมบุญของพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างแดนค่ะ